เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูลูกปลาของเจ้าตัวนี้กันได้ลูกแล้วลูกเป็นยังไง ตัวนี้เป็นปลาลูกผสมระหว่างสาย Black Light ที่บวกเข้ากับ Copper Galaxy เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าลูกปลาจะออกเป็นสียังไงครับ เอาละเอาละตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าบ่อกันแล้วนะครับ ไม่รอช้าแล้วก็ตักกันเลยทุกคน ลองมาดูสีนะครับ สีส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกเป็นสี copper ทองแดง แล้วก็บางตัวเนี่ยจะมีเฉดแบบ galaxy ปนด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีแบบเนื้อแดงๆดำๆปนกันด้วย เอ๊ะแล้วทำไมตัวนี้ถึงสวย เพราะว่าตัวนี้นะครับจะเป็นปลาเซตที่ผมเนี่ยเอามาขึ้นมาก่อนไว้ เป็นหัวปลานั่นเอง ผมก็เลยเอามาเทียบมาฟอร์มไว้ก่อนฮะ สีก็จะเดินเร็วกว่าปกตินะครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่แบบอยากจะทำปลาข้ามสายนะครับ ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะใช้ไม่ได้เนี่ย มันเยอะกว่าที่ใช้ได้มากๆเลยครับ วันนี้ปลาที่ผมคิดว่าใช้ได้ก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นสีดำคล้ายๆมุกท้องแหละ แต่จิตใจผมเนี่ยอยากจะให้มันขึ้นแบบสีเขียวเยอะกว่านี้ แต่ระดับนี้ผมก็คิดว่ามันดีแล้วนะ เป็นมุกกระจายตามตัวนะครับ สีเทาๆ ซึ่งปลาบางเซตในตัวก็จะมีสีเขียวดำแบบนี้คล้ายๆ Black Light ต้นตระกูลของเขาเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นมุกๆนี้ที่ผมเก็บไว้ คือผมจะเก็บไว้ต่อสายนะครับชุดนี้ มันสวยมาก โดยเฉพาะตัวตัวเนี้ยคือแบบมันสวยมาก กระโดงอาจจะยังไม่ค่อยแบบ perfect เท่าไหร่ แต่โดยรวมถือว่าดีนะครับทุกคน ปลาพื้นแบบนี้ ปกติเขาเรียกว่าดำมุกทองนะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะมีเชื้อสายของ Black Light อยู่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร เพราะว่าสีมันยังไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าออกแบบเป็นเกล็ดเขียวสลับกับสีมุกทองเนี่ย มันก็จะสวยมากๆเลยเหมือนกับตัวพ่อของเขาเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามผมกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่มาให้ความรู้หรือว่าใครที่อยากจะเพาะปลาสายใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่อง เวลาเราเพาะปลาไปเนี่ย ปลาสีอาจจะไม่ได้อย่างใจเรานะครับ อย่างที่ผมให้ทุกคนดูในวันนี้เลย บ๊ายบาย